The Shock Story สนับสนุนโดยโฟมูลดรา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ก็ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่ง ซึ่งส่งมาจากคุณอูนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง บ้านหลังที่เจ็ด เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นต้องย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ตอนนั้นอูและเพื่อนก็ได้นัดกันไปเที่ยวทะเล ตกลงคุยกันได้ว่าจะไปชายหาดชะอำ อูจึงจัดการจองที่พักด้วยตัวเอง ต้องบอกว่าที่พักแห่งนี้อูเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งแรกที่ไปนั้นประทับใจมาก เนื่องจากที่พักราคาถูก สามารถพักได้หลายคน แถมอยู่ติดกับชายหาด แค่ข้ามถนนไปก็ถึงชายหาดเลย ครั้งแรกที่ได้ไปพักนั้นเป็นบ้านหลังที่หนึ่ง ทำให้เห็นวิวทะเลจึงเกิดความประทับใจ แต่ว่าครั้งนี้บ้านหลังที่หนึ่งนั้นเต็มได้เป็นบ้านพักหลังที่เจ็ดแทน บ้านพักนั้นจะเป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างจะมีที่จอดรถได้หนึ่งคัน ห้องนอนหนึ่งห้อง มีห้องน้ำในตัว ข้างหน้าบ้านจะมีบันไดเดินขึ้นไปชั้นที่สอง พอเดินขึ้นไปจะเป็นระเบียงหน้าบ้านเอาไว้นั่งสังสรรค์ได้ ชั้นสองนั้นจะมีสองห้องนอนซ้ายขวา มีห้องน้ำหนึ่งห้องตรงกลาง สองห้องนอนนี้จะใช้ห้องน้ำร่วมกัน อูไปกับเพื่อนทั้งหมดหกคน มีอู แฟนอู เพื่อนผู้ชายสามคน แล้วก็แฟนเพื่อนอีกหนึ่งคน สรุปได้ว่าเป็นผู้ชายสี่คน ผู้หญิงสองคน พอไปถึงก็จัดแจงห้องนอนกัน อูและแฟนเลือกห้องชั้นล่าง ส่วนเพื่อนและแฟนเลือกห้องชั้นบนห้องขวา เพื่อนผู้ชายอีกสองคนนอนห้องชั้นบนห้องซ้าย จัดแจงเก็บข้าวของเสร็จก็นั่งพักกันเนื่องจากเดินทางมาเหนื่อย พอตกช่วงเย็นประมาณ สี่ห้า โมง ทุกคนก็ออกไปซื้ออาหารทะเล พร้อมทั้งเครื่องดื่ม เพื่อกลับมานั่งสังสรรค์กันบริเวณระเบียงหน้าบ้าน เวลาก็ล่วงผ่านไปถึงประมาณตีหนึ่งกว่าๆ ก็แยกย้ายกันไปนอน อู่นั้นพาแฟนไปนอนในห้อง หลับไปได้เพียงแป๊บเดียว ไม่ทันจะสนิทดี แฟนก็เริ่มงอแงออกอาการงี่เง่า อยากจะดื่มต่อ อู่นั้นไม่ยอม จึงมีปากเสียงทะเลาะกัน พักหนึ่ง แฟนก็วิ่งออกจากห้องไป บอกว่าอยากเล่นน้ำ แล้วก็วิ่งหายออกไปทางถนน ด้านที่จะข้ามไปทางชายหาด อูก็วิ่งตามสุดชีวิต ไปฉุดกระชากลากถูกันนาน จนพากลับมาที่ห้องพักได้ พอเข้าห้องได้แล้ว แฟนก็พยายามที่จะวิ่งออกไปจากห้องอีก ยื้อกันอยู่ในห้องพักหนึ่ง แล้วจู่ๆแฟนก็เริ่มกรีดร้องจนกลายเป็นเสียงกรีดดังมาก แล้วก็เป็นลมล้มลงไปทั้งยืน เพื่อนผู้ชายสองคนที่นอนอยู่ชั้นบนก็วิ่งลงมาดูเนื่องจากได้ยินเสียงกรีดดังมาก อูจึงรีบพยุงแฟนออกมาหน้าบ้านพักแล้วก็บอกให้เพื่อนนั้นรีบถอยรถเพื่อพาแฟนไปโรงพยาบาลระหว่างที่เพื่อนกำลังถอยรถนั้นด้วยความร้อนรนทำให้ล้อหลังของรถนั้นไม่เหยียบบริเวณเท้าของแฟนแต่ว่าแฟนนั้นก็ยืนนิ่งไม่รู้สึกตัวหรือว่าแสดงอาการบาดเจ็บใดๆทั้งนั้นพอถอยรถออกมาแล้วอูจึงรีบอุ้มแฟนตัวเองนั้นขึ้นหลังรถกระบะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งช่วยนั่งประคองแฟนไปด้วย ระหว่างที่ทั้งสี่คนกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลนั้นแฟนก็ลืมตาขึ้นมาบอกกับอูว่า หิวน้ำอยากกินน้ำ อูจึงรีบบอกเพื่อนที่เป็นคนขับให้จอดแวะร้านสะดวกซื้อบริเวณสามแยกชะอำเพื่อลงไปซื้อน้ำ พอซื้อขึ้นมาเสร็จก็ออกรถต่อเพื่อไปโรงพยาบาล แต่พอเลี้ยวซ้ายจากสามแยกหาดชะอำได้นิดเดียวแฟนก็ลุกขึ้น ลืมตามองไปที่เพื่อนและก็อูทำให้อูและเพื่อนนั้นถึงกับชะงักเนื่องด้วยเป็นดวงตาที่น่ากลัวมากตาขวางเหมือนคนที่โกรธแค้นกันมานานแล้วแฟนของอูก็พูดขึ้นมาว่า พวกมึงเป็นใครทำไมถึงมาจับตัวกู คำพูดนั้นทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ด้วยกันตกใจจนเกือบกระโดดลงจากรถกระบะ อูนั้นก็กลัวแต่ก็พยายามจับตัวแฟนเอาไว้ ตลอดทางนั้นแฟนก็เอาแต่พูดว่ากูไม่ไปกูไม่ไปโรงพยาบาลกูจะเอามันไปอยู่กับกูด้วย ตอนนั้นความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธ อูจึงตะคอกใส่หน้าแฟนว่า แล้วมึงเป็นใครต้องการอะไร แฟนก็ตอบกลับมาว่า กูอยู่ที่นี่มาก่อนพวกมึงมาลบหลู่กู กูจะเอามันไปอยู่กับกู พอดีถึงโรงพยาบาลบริเวณทางเข้าด้านหน้านั้นก่อนจะถึงห้องฉุกเฉินมีศาลใหญ่ๆอยู่บริเวณทางเข้าจำไม่ได้ว่าเป็นศาลอะไรแต่พอรถที่นั่งกันอยู่ผ่านศาลนี้ไปนั้นแฟนก็เริ่มกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สลบ รถก็จอดที่หน้าห้องฉุกเฉินพอดี เพื่อนคนขับก็ลงมาจากรถพร้อมกับถอดสร้อยพระออกมาจากคอแขวนให้กับแฟนอูเอาไว้ เพราะว่าเพื่อนเปิดกระจกขับรถมาตลอดทางได้ยินเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างระหว่างทาง หลังจากนั้นแค่แป๊บเดียวแฟนของอูก็รู้สึกตัวแล้วก็ฟื้นขึ้นมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหน อูก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทุกคนจึงตัดสินใจว่าจะพาแฟนของอูนั้นไปหาพระที่วัดจะดีกว่า แล้วก็ขึ้นรถขับออกมาจากโรงพยาบาลแค่นิดเดียวก็เจอวัดวัดหนึ่ง ก็เลี้ยวเข้าไปในขณะที่กำลังจะถึงกุฏิพระนั้นต้องเลี้ยวซ้ายพอเลี้ยวไปปั๊บ แฟนก็ชี้ไปด้านหลัง แฟนของอูนั้นนั่งหันหน้าไปทางท้ายกระบะส่วนอูกับเพื่อนนั้นนั่งหันหน้าไปทางหน้ารถเท่ากับว่าแฟนของอูนั้นชี้ไปบริเวณหลังรถแล้วก็พูดขึ้นมาว่า พวกนั้นเป็นใครพวกเขาเป็นใครกันมายืนรออะไรกันเต็มเลย อูกับเพื่อนได้ยินก็รีบหันกลับไปดูแทบช็อกเนื่องจากด้านหลังนั้นไม่มีใครสักคน มีแค่เพียงโกศที่เก็บกระดูกเรียงรายกันเต็มไปหมด อูกับเพื่อนก็ได้แต่เพียงนั่งขนลุกเกลียว เพื่อนอีกคนก็จอดรถพอดีแล้วก็รีบเดินมุ่งตรงไปทางกุฏิยังไม่ทันจะเรียกใครก็มีหลวงพ่อรูปหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับตะโกนถามว่า พวกโยมมาทำอะไรกันตอนนี้ เพื่อนคนขับรถนั้นจึงรีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้หลวงพ่อได้ฟัง หลวงพ่อรูปนั้นนั่งฟังไปหลับตาไปแล้วก็พูดขึ้นมาหลังเพื่อนเล่าจบว่า พวกโยมไปลบหลู่เขาก่อน พวกโยมนั้นไปดื่มเหล้าเสียงดังเทเหล้าถ่มน้ำลายใส่ที่ของเขา ทุกคนได้ฟังก็ได้แต่งง ถามว่าที่ไหนครับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่า หน้าบ้านพักพวกเรานั้นมีตอไม้ใช่ไหม ตอไม้ที่อยู่หน้าบ้านพักพวกโยมนั่นแหละเมื่อก่อนเขาอาศัยอยู่ในต้นไม้แต่ว่าตอนนี้ต้นไม้นั้นโดนตัดไปแล้วเหลือเพียงแค่ตอ พวกโยมไปเทเหล้าถ่มน้ำลายใส่ตอไม้นั้นใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็นึกย้อนไปว่า เหตุการณ์ก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วหลวงพ่อก็บอกว่าหาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาลาโทษเขาทำบุญไปให้เขาด้วยก็จะดี หลังจากนั้นก็รดน้ำมนต์พร้อมกับผูกสายสิญจน์ให้ อูกับเพื่อนและแฟนก็ทำตามที่หลวงพ่อแนะนำทุกอย่างพอกลับไปถึงบ้านพัก เพื่อนอีกคนที่นอนพักอยู่กับแฟนห้องชั้นสองนั้น กลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรสักอย่างนอนหลับสบายมาก หรือว่าเพื่อนสองคนนี้ไม่ได้ดื่มเฮฮาด้วยกันก็ไม่ทราบได้ ก็แค่อยากจะบอกว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรอยากให้ระลึกเอาไว้ว่าทุกสถานที่นั้น มีเจ้าของที่อาจจะมองไม่เห็นอยู่ก็เป็นได้ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง บ้านหลังที่เจ็ด ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากผมติตีเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟร์มูลดรา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
Gonna kill you.